เฮ้ยอย่าล็อกแรกเลย
มา ready
มองอะไร
เฮ้ยพี่ไว้จะเปิดพี่ไว้จะเปิดพี่ไว้เตรียมตัวเปิด
อ่า มิกเปิดคลิปอ่ะ
นี่เจ๊ผมเปิดยังไงผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้ทำคลิปมาสี่ห้าเดือนให้ผมเปิดเนี่ยนะ
ไม่ได้เจอนานเปิดคลิปให้หน่อย
ไอ้ห้าเดือนแล้วผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ย <laughs> พี่ให้ผมพูดเปิดตัวนี่นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา
โอเคโอเคมามาอ๋อเป็นวงกลม
ไหนมิกอยู่ไหนมิกอยู่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะพร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม
มามา
เออใครตบ
สามสองหนึ่ง ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กับในเกม Squid Game นั่นเองนะใช่ปะ
ใช่ครับใช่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 
ครับเกมครับ
อ๋อใช่ใช่ตอนนี้ก็มีทั้งหมดหกคนนะมีใครบ้างครับผม
อ่าไว้ครับไว้ครับ
มังครับ
ตีกันแล้วตีกันแล้ว พี่ขวัญแคงเกซี่ครับ
บีค่ะ
อ่าแม็กครับ
เฮ้ยผมลืมแนะนำตัวพี่ตอนแรกผมไม่ได้แนะนำตัวเลย
บน อ่ะ
เอาผมมิกซี่ครับนะครับสวัสดีครับเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
กดปุ่ม ready เลย
กดไงอ่ะ
กดตรงปุ่มแดงครับพี่มันจะขึ้น ready ขวา
เอ่อทำทำทำตัว E เนี่ย
E E E
ทำไมต้องพูดว่าทำมือ
เฮ้ย
ชินชินชิน
เราหลอนอ่ะ
ลาวาเล็กคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เริ่มที่เกมแรกครับ
ลาวาเด็ก
มันคืออะไร
คือ
พื้น
อ่ะ
อะไรอ่ะ
มันจะแตกพื้นมันจะแตกพื้นมันจะแตก
อุ้ยเล่นไงอ่ะ
อ๋อ
อะฮะ
ต้องโดดหาที่ใหม่ถ้าเกิดพื้นแตกอ่ะอย่าให้ล่วงลาวาอยู่ให้กว่าจะ
อ่ะ
รู้
เฮ้ย
หมดเวลา
ไงว่าพื้นจะแตกอ่ะอ๋อ
อ๋อมันจะร่วงเหรอ
อ่ามันจะค่อยๆมันจะค่อย
เฮ้ย เอาดิเอาดิเล่นได้ทั้ง
ว้าย
ๆเฮ้ย
วันบอกเลยเล่นได้ทั้งวันนะบอกเลย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่
เฮ้ยสิบห้าวิ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
พี่ไก่ละพี่ไก่ละพี่ไก่ละ
ตกไปหนึ่งคนแล้ว
โอ
เออพี่ไก่ละ
้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงอะเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ชิบหายแล้ว
เอ้ย
อุ้ยสบายสบายอ่ะจี
ไม่ได้ไปไหนเลย Tiny Town ตอนนี้ผู้รอดชีวิตมีเคนเคซี่พี่ไว้แม็ก
เหลือสี่คนเหรอ
ใช่แล้วสี่
อะไร
โอ้โห
คน
ใครใคร
ตาย
ระเบิด
แท็กอะใครติดแท็กอะ
เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เกมแรกเลยอะ
ใครถือระเบิด
โอ้จีซัด
เฮ้ย
โอ้ยตามฆ่าเรา
มันคืออะไรมันทำอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยครับเอาเลยครับ โดนเทียนทีพี่ไว้โดนแปดเอาเจ็ดแปดเดินตก
ตายแน่
เฮ้ยเดินตกเดินตกเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาครับไม่เอา
อะไรวะเนี่ย
อ้าวพี่ขวัญ
ครับ
เฮ้ยเหลือห้าสิบวิสี่สิบเจ็ดวิ
เอาไป
โอ้ทำจริง
ไป
เ
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
ใครมี ใครมีไอ้มึงมี
เอามันไม่ใช่สี่สิบเจ็ด
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
วิเหรอ
ไม่ใช่มันระเบิดดื้อๆเลย
ใครอะ
ขึ้นไงอ่ะ
พี่ขวัญ
ขึ้นไงอ่ะ ขึ้นไม่ได้
ครับตอนนี้พี่ขวัญยัง
ระเบิดแน่
ว้
ไงครับยังไงครับ
เลย
ว้าว
าย
แต่โดนครับแต่โดนแต่โดน
เอาไว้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 เอาไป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 ไปไม่โดน เอาไปหน่อยเอาไปหน่อย
เรียบร้อย
เอาแล้ว
ข้ากับเจ้าต้องมาชิงความเป็นหนึ่งกันซะแล้วล่ะมิก
อ๋อไอเกมนี้มันคุ้นๆนะเกมนี้
เราตายคนแรกเลย
ทำไมทำไมมิกเอ็นหลังงั้นน่ะ
มันเหมือน อ๋อพอดีผมฝึกวิทยายุทธอยู่อะมันฝึกซ้อมฝึกซ้อม
เจ้ากับข้าใครจะอยู่ใครจะไป
อืม
มองตากันสิมองตากัน
ทำไงวะเนี่ย
อ๋อเกมนี้มันให้คนแรกกระโดดถ้าเกิดใครกระโดดไปก่อนก็คือจะชนะไง
อ๋อ
เออใช่ใช่
เฮ้ยมิกเราต้องดูริมไม่ต้องดูริมริม
อ๋อ
หินน่ะมันจะมีความหนา
อ๋อ
อ่าถ้าอันไหนบางมันแตกเชื่อพี่พี่ค
อืมอืมอืม
เกี่ยวอะ
วาขวาขวาหนามากขวาหนาเตอะเลยมิกลองโดดดู
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเดี๋ยวพี่ลองกระโดดเลย
นะ อ่ะ
เดี๋ยวพี่ลองโดด
เฮ้ยโดดพร้อมกันไปเลยเรื่องคนละอัน
มิกมิกมันเหลือสามแปดวินะมิกเอา
เฮ้ยโดดพร้อมกันไปเลย
พร้อมกันนะพร้อมกันนะอ่ะหนึ่ง
สามสิบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสามฮะ
สามสิบแปด
เอ้ยเลือกเลือกเลือกซ้ายหรือขวาแล้วกันเอาไหม
สามสิบ
เลือกซ้ายหรือ
อะไรนะมิก
แปดวิมันมีเวลาเหลือๆแล้ว
เฮ้ยเรื่องอันเดียวดิเรื่องอันเดียว
เอางี้
ยี่สิบเก้าวิมิกอ่ะ
เราโดดพร้อมกันไม่รู้เรื่องอันไหนอันหนึ่งอ่ะ
อ่ะฮะแต่ตามิกไม่เชื่อเลยตามิกเหล่อะเหล่ใส่พี่
เดี๋ยวมันนั่นนะเชื่อผมหน่อย
เฮ้ยมิกยี่สิบเอ็ดวิแล้วมิกอ่าอ่าพร้อมกันอ่ะขวาขวา
อ่ะอ่ะอ่ะขวาใช่ไหมโอเคมา
อ่ะ หนึ่งสองสาม
สองก็
เนี่ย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  อ่ะอ่ะหนึ่งเร็วสิบวิไปแล้วไปรอแล้ว
ยังไง โอ
เฮ้ย
้
โอ
เอารอดเฉย
้
ไปแล้วไปรอแล้วฟูไปเลย
โอ้โห
โอ้เกมแรกนะคือฉันนี่เองเหรอเนี่ย จุ๊เจาะเจาะเจาะได้เงินหกล้าน
โอ้
หกล้าน
โจะโจะ
เอาหกล้านมาแบ่งเลยเอาหกล้านมาแบ่งเลย
โจะโจะ
มันอ่านว่าไงปองแชมป์เหรอ
โปรแกรม
โอ้
อุ้ย
ยไม่ได้เล่นเลย
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยเกมแรกไม่รู้เฉยเกมแรกไม่รู้เฉยๆอ่อนให้อ่อนให้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คนไม่กดครับมีคนหนึ่งไม่กด
รอบนี้ของจริงนะรอบนี้ของจริง
อ๋อเมื่อกี้ของปลอมเหรอ
อ่าเมื่อกี้ของปลอม
ใช่ใช่ไม่ยอมปลอมอันนี้อีกแล้ว
อุ้ยเอาเลยเหรอ
อุ้ย
มาถึงเอาเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องรอด
บอกเลยไม่
เฮ้ย
เน่เน่เน่
ทุกคน
บอกเลยไม่กระโดดคนแรกแล้วกันน่ะ
เน่เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ชนะบอกเลยนะเดี๋ยวเมื่อกี้รู้ทิกแล้วรู้ทิกแล้วมาดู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  ทิกทิกกระโดดเมื่อกี้เนี่ยผมโดดไปขวาแล้วก็ซ้ายซ้ายจ้าจะตัก
ยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันว่าแล้ว
ลื่นลื่น
ฉันคิดไปแล้วต้องมีพวกสารยามทำตัวแบบนี้
ลื่น
ผมไปก่อนก็ได้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ผมไปก่อน
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า โอเคแค่นี้เราก็รู้แล้วว่ามันซ้ายเว้ยเออเชื่อไหม
แล้วอะไรต่อ
มัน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 ต้องมันต้องซ้ายต่อเว้ยมันต้องซ้าย
ใช่มันซ้าย
อ่ะไปดิ
ต่อแล้ว
ต่อ
ไปดิไปดิ
ผมว่าซ้าย
ว้าย เอ้า
เอาล่ะ
ขวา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  ขวาขวาตกขวาตกบอกขวาตก
มา ได้ผู้ชนะแล้ว
ถามจริง
ต้องสูญเสียเท่าไหร่ถึงจะได้ผู้ชนะ
เมื่อกี้บอกบอกไม่ทันบอกว่าขวามันตก
<laughs> ถามจริงๆนะผู้ชนะเนี่ยคือสูญเสียทั้งหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมจะดวงแย่ขนาดนั้นน่ะ
เกมที่สามจะเป็นเกมตัดสินแล้วแหละงั้นอ่ะ
นั่นสิ ไม่เคยผ่านด่านแรกเลยอะ
ไม่ใช่แค่บีบีผมด้วย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือเหยียบเหยียบที่พื้นอ่ะ
อ๋อเป็นเหมือนแบบ เพนบอลน่ะ
อ๋อเหยียบ
ใช่ใช่แล้วคือถ้าแล้วมีอยู่หกคนมีอยู่
อ๋อเพนบอลโอเค
โอ้โห
สี่ทีมมันต้องมีสองคนที่อยู่ทีมเดียวคนเดียวอ่ะนะ
อื
อ่า
อ่
ม
อ่ามีผู้เสียเปรียบถึงสองคนนะ
า ฉันอยู่สีเขียวแหละ
ไปเลยเว้ย สีฟ้าเว้ย
อยู่สีแดงอ่ะ
สีเขียว
อุ้ยทำไมต้องอยู่กับพี่ไว้ด้วยไม่ชอบเลย
เฮ้ยอยู่สีฟ้า
สีเขียว สีเขียว
อ้าวสีฟ้าคนเดียวเหรอ
มันต้องเหยียบพื้นอ่ะ
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
จะเดินวนทำไมวะเนี่ย ใครสีแดงวะเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
อย่า
ไปบีเราสู้ๆ
ครับผม
เอาสีเขียวสีเขียว
ไม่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 ผมไม่ให้สีแดง
โอ้
เห็นตรงนี้
ผมไม่ให้สีแดง
โอ้โอ้
ต้องเป็นสีเขียว
ไม่ให้สีแดง
เห็นตรงนี้ต้องเป็นสีเขียว
เออเออเหยียบทับสีแดงเหยียบทับสีแดงกันหมดเอาดิเอาดิเหยียบทับสีแดงกันหมดอะเอาดิ
เอาดิ
สีฟ้าเยอะ
อุ้ยเราโดนลุมพี่ไว้
โคตรเกรียนอ่ะ
เราโดนลุม
อ้าอ้าว
เออเรียบร้อย
เอ้า
ให้แตกอ่ะ
เฮ้ยใครอยู่สีฟ้าด้วย
เราไป
สีชมพูแตกเหรอ
ผมผมสีฟ้า
เอ้ย teamwork teamwork
สีอะไร แตกอ่ะ
ให้แตกอ่ะ
ไม่เคยผ่านด่านแรกเลย
ดีไหมดีไหม ไอ้ไอ้นี่อีกแล้วไม่อยากเล่นอันนี้
อุ้ย เกมนี้ผมตายอะดิ
มันคืออะไรอ่ะ
ใครเป็นอ่ะ
ที เอ็น ที Tag อีกแล้วเหรอ
ที เอ็น ที
ว้าย
กูอีกแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยโอจีสัตบืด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 
จะไปไหนพี่ชาย เฮ้ยพี่ชายพี่จะไปไหนนะ
บืดบืดบืด เอ้ย
พี่ไม่รอดจากผมหรอกพี่ชาย
นี่นะ
โอ้โห
ไป
อ้าวมีคนนั่งอยู่นะพี่ชายอุ้ยทำไมผมโดนส่งคืนตลอดเลยอะ
โหลเดี๋ยว
เฮ้ย
จะวิ่งไป
เฮ้ย
จุกจุก
ไหนน่ะ
ใครนะ
จุกกับจุกจุก
ใครนะ
อะจุกอ่ะ มันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดแล้ว
อุ้ย
เงียบไว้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 
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้เขามีเราเขามีเราเขามีเรา
อ้า
เฮ้ยโดนไปด
โอ้ยเรียบร้อย
ิ
เห็นเศษเสี้ยว
อุ้ยทำไมเป็นกูตลอดเลยทำจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาโดดไม่ขึ้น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  เอาดิเอาดิจุกได้ทั้งวันนะตรงเนี้ยบอกเลยบอกเลย เอาดิเอาเซ่
เฮ้ย
ไปดิครับรออะไรอะครับ
เฮ้ย
ว้าย
จะไปไหนแล้วจะไปไหนแล้วโอ้ยเดี๋ยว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 
พี่พี่ ไปไหนแล้วบันไดมันขึ้นยากจังวะ
จุกบัสเตอร์จุกจุก
เฮ้ย
เอาละเอาละพี่ชาย
อ้าวแกกับฉันอย่างนั้นเหรอจอร์ดี้เอ้ยแม็ก
เอาละพี่ชาย กลาย <laughs> เป็นจอร์ดี้อีกแล้วสินะ
แกกับฉันจะต้องมาพิชิตกันว่าใครจะได้ทีนี้ เฮ้ย
โอ้ยศึกตัดสิน
อะไรอ่ะ
เอาละพี่ชายที่เดิมเนี่ย
เกมเดิมเกมเดิม อ๋อแย่งชิงพระราชา
อ๋อแยกเหรอไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาแต่ผมขอเลยกันนะ เฮ้ยเลยไวจังกับเราอ่ะ
อ๋อ แหน
เร็ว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 ห้าสี่สาม
เนาะ
สอง หนึ่งพี่ไว้พี่ไว้เฮ
โอ้
ไม่ได้เขาได้คะแนนเยอะกว่าดิ
้ย เฉียดฉิว
โจะอะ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 โจะ
โจะจึงจึงโจะจึงจึง
พี่บี
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
โอ้ยด่าได้ชอบ
อุ้ย ด่านนี้คือ ไม่เคยรอด
ชิปไก่ละ
อุ้ย
อุสลาธรรมา
อุ้ย เดี๋ยว
ใช่เหรอ
ทำไรอะด่านเนี้ย
เอาไม่ใช่หรอ
ถ้าเป็นสีแดงหยุดต้องหยุดป่ะ
เฮ้ย ไปแล้ว
เอ้า
เอ้า ผมก็หยุดแล้วนะ
หันก็ไม่ได้ หันหน้าไม่ได้ด้วย
โหดร้ายมากอ่ะ
จริง
หันหน้าไม่ได้มังเลยหันหลัง
เฮ้ยบัง
ไม่ห้ามขยับเลยเว้ย
เอ้ยได้เหรอ
ห้ามขยับแม้แต่นิดเลย
ว้าย
ไอ้ไข่แตกวะน่ะ
หันโคตรไวเลย
ไหนบังวะ
ไม่น่ารอด
อุ้ย
เชี่ย
เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะเมื่อกี้มือขยับอ่ะ
ลุ้น
โปโกชิตาโปโก
เฮ้ยกูติดอะไรอ่ะ
อุ้ย
ติดหิน
ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
อุสลาธรรมาแตก
แย่
เออ
โอ้โห
แต่นั้นเป็นด่านที่ยากที่สุดแล้วแหละ
ไม่นะ
อยากเล่นอีกเมื่อกี้อ่ะ
รีบเพียงนิดชีวิตเปลี่ยนอ่ะ
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
อุ้ยแล้วด่านลื่นด้วย
มารัวๆมารัว
ห้ามขยับเลยใช่ไหม
อย่าผลักนะ
มันดูจากตรงไหนอ่ะ
ๆฟังจากเสียงเอา
ก็ดูหน้ามัน
อ๋อมัน
ตืดๆคือหยุดเลย
อ๋อ ว้ายเฮ้ยมันลื่นอ่ะ
อุ้ยเอาลืมหันไปดูคนแตก
มันลื่นนะ
หันไปดูคนแตกเมื่อกี้แตกเลย
ดาดา
ห้ามดูเลยอ่ะ
พี่บิ๊ก พี่บิ๊กค่อยๆขยับมา
ดาดา
มี
ย่องเลยอะย่องเลยอะย่องเลยอะใช้ท่าเหรอใช้ท่าเหรอ
เหลือใครอ่ะเหลือใครอ่ะเอ้าบีก็อยู่เหรอ
เฮ้ยอย่าหันมามองแบบนั้นสิ
วู้ฮู้
พี่บิ๊กใช้ท่าอะไรวะเนี่ย
ไม่กล้าพูด จุ๊บ
อุ้ย
ย่า
เกิน
อุ้ย
ขอเธอขอเธอ
โอ้โหมึง เอาแล้วหันเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่บีว่ะเดี๋ยวพี่บีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะ
ดูตาเขาดิ
โอ้ใจเย็นเย็น
เอ๊ะมี
โอ้โหหันหันไวมากอ่ะ เฮ้ยเกมตึงว่ะเกมตึงว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเดินทีละเก้าสองเก้าวันไหนถึงอะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาว่ะเวลาหมดก่อนหรือไม่
พ่อหนุ่มผม
ต้องเร่งแล้วนะครับ
พ่อหนุ่มทรงกะลาว่ะ
ต้องเร่งแล้วนะครับ
ไม่เร่งไม่เร่งใจเย็น
นักเรียนเตรียมทหาร
อุ้ย
เฮ้ยนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อหนุ่มทรงกะลา
มีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เห็นหน้ามันปะเห็นหน้ามันปะ
เฮ้ยไป
ว้าย มันหลอกอ่ะ
อ่ามันจะมีคนผ่านด่านนี้ได้บ้างไหมอ่ะถ้าแบบ
โอ้ยากอ่ะ
พ่อหนุ่มทรงกะลา
โอเคไปปิดคลิปกัน
ครับผมก็วันนี้สนุกครับขำทั้งคลิปเลยขำอย่างเดียวครับคลิปนี้ เจอกันเกมหน้า
เจนครับ
นะคะ
อุ้ย
บ๊ายบายครับ
ไม่คลิป